สวัสดีค่ะ Dalik Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูต้นพลับพลึงนะคะ ไปดูสรรพคุณของพลับพลึง ว่าทำอย่างไรได้บ้างค่ะ มีคุณประโยชน์อย่างไร ไปเลยค่ะ นี่คือต้นพลับพลึงนะคะ เพื่อนๆ เวลาเพื่อนปวดหัวนะคะ ก็ช่วยเอาเอาตัดใบแล้วก็ไปอังกับไฟอุ่นๆนะคะ เราไปพันหัวก็ช่วยให้คลายการปวดหัวได้นะคะ แล้วพลับพลึงเป็นไม้ล้มลุกนะคะช่วยเอ่อพอถึงเวลาเขาก็ จะแห้งลงไปนะคะ แล้วก็พอมีฝนหรือมีน้ำก็ขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นไม้อวบน้ำนะคะ หรือว่าดอกสีขาวเป็นดอกสวยงามมากค่ะ สีขาวคุณประโยชน์ก็พลับพลึงช่วยแก้ปวดเมื่อย เอาไป เอ่อ ใส่ในลูกประคบได้นะคะ แล้วก็ช่วยประคบให้หายปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะคะ ผ่อนคลายค่ะ นี่คือพลับพลึงนะคะ Dalik Channel ก็ขยายไว้นะคะ ว่าเพราะเป็นว่านที่ดีสมควรต้องมีนะคะ เพราะว่าช่วยคลายเส้นตึง นี่คือดอกของพลับพลึงนะคะ สวยงามค่ะ ดอกสีขาว พลับพลึงจะมีหลายชนิดนะคะ มีด่างด้วยนะคะ พลับพลึงด่างก็มีนะคะ ใบใหญ่ก็มีนะคะ เพื่อนๆ พลึงจะอยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะ หรือว่าอยู่ ที่พบที่ฮ่องกงประเทศจีน หรือว่าอินเดียนะคะ ในไทยก็พลับพลึงชอบอยู่ที่บนเขาหรือว่ามีหินมี ดินที่ล้วนซุยหรืออยู่บนเขานะคะ อชอบมากเลยค่ะพลับพลึง พลับพลึงนี่ถ้าเพื่อนๆเป็นรองช้ำนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาเอาใบไปลนไฟพออุ่นๆ เพื่อนๆเอาเท้าเหยียบไปที่ใบเลยนะคะ ช่วยให้รองช้ำของเพื่อนๆหาย เลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดเลยค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์สำหรับกับเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Dalik Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย